เจ้าสองตัวนี้มันเจอยานเอเลี่ยนที่มันผสมกับ มันยึดครองยาน ยานส่งสัญญาณ ของเอเลี่ยนดาวอื่นมา เอเลี่ยนดาวอื่นน่าจะเป็นแบบนี้แหละ สีฟ้าฟ้า ส่วนอันนี้คือเอเลี่ยนดาว ดาวอะไรไม่รู้ แต่ เอเอเลี่ยนนี้น่าจะ สีดำ ชอบสีดำ มันมาเจอกับสองตัวนี้ ตัวนี้ก็ เปิดก่อน เนี่ย
เปิดก่อนเลย
อันนี้ก็บิน บินไปชน ชน ชน กอดกันอยู่
ชินก็อดซิลล่าใช้ตัวของมันดัน
ก็รัด
สัตว์ประหลาดเอเลี่ยนจนล้ม
รัดเอาไว้
และมันก็โดน ขาของเอเลี่ยนมัดเอาไว้
นี่ก็บินได้ด้วย ปล่อย บินขึ้นฟ้าแล้วก็ปล่อย
เจ้าเอเลี่ยนจอมร้ายกาจ
ลงมา
ร้ายกาจมาก
บินไปแล้ว นี่ก็ซิล่าเลยล่ะ แล้วตัวนี้เนี่ย นี่หางฟาดก่อน หางฟาดก่อน ทีนี้ก็เกาะไปเลยอ่ะ เกาะไว้แน่นมาก
ต่อไปจะเป็นการสู้
เกาะไปเจ้าตัวนี้ก็บินไปด้วย
คิวต่อไป คิวต่อไปเป็น
แล้วก็ซิล่าก็เลยบิน
ไอ้แม่อันเนี้ย
บินพุ่งไปตรง
ตัว
อะไร
สเปซก็อดซิลล่า
โลก
ไปอีกแล้ว สู้ยังไงบ้างใช่
ไปโลก
มันบินไงล่ะมันบินไปนู่น
เยอะโลเคชั่นอีก
หาโลก
แล้ว เข้าโลกไปแล้ว
ตัวนี้ก็ยังไม่พัง มันรัด
ดูเจ้าสองตัวนี้ว่าจะสู้มันได้ไหม
มันก็ มันก็เลยติด ไปด้วยแล้วก็ปุ้ม ติดตัวไปแล้ว นี่ไงล่ะ
นี่ แยบหน่อยหนึ่ง
ก็ซิล่า
ขาอันทรงพลังหนีบไปที่คอ
มันก็เอา นิ้วนี้มา
พันคอไว้
รัดอีก
แล้วก็รัดให้แน่น
รัด รัดเข้าไปรัดแน่น แล้วมันก็ หุ่นยนต์ตัวนี้ก็พังเลย พังเลย เจ้าตัวนี้ตัวใหญ่มากชนะแล้ว เจ้าตัวนี้มันทำสำเร็จไม่ต้องพึ่งหัวหน้าทีม
ผู้ชนะ
ตัวนี้ไงล่ะ
เนี่ยหน้าชมหน้าผู้ชนะ อืมอืม
ดูดมาแล้วก็ลักกล่องสมบัติโดนขโมยแล้ว กล่องสมบัติโดนขโมย บินขึ้นฟ้าไป บินออกนอกโลกไปพุ่งทะยาน กล่องสมบัติ ก็ไปคืน